จุ่มให้เป็นเธอขอเป็นเธอจะได้ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆมาทำอะไรคะ
อยากจุ่มให้หัวใจมันฟูฟูมันดีดี
อ่าเดี๋ยวคลิปนี้จะให้พี่ Puklook แกะก่อนนะคะ อ่าพี่ Puklook เอามุกกี้วางก่อนค่ะ
ก็รักเธอไปแล้วหมดทั้งใจ
เอามุกกี้นอนก่อนนะคะอ่า
ขอได้ไหมมีใครช่วยฉันที
พี่ Puklook เลือกกล่องสุ่มเป็นตัวอะไรคะ
อยากจุ่มทุกทีทุกทีก็เป็นเธอ โอเคไม่คลายคลายคลาย oh baby ลองหันมามองมองมองตรงนี้สิฉันก็จะอยู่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 ทุกทีมันอาจจะมามาเองแค่ว่ามีแค่เรา
ได้ผิดทางโอ้ อ่าพี่ Puklook อยากได้สีอะไรคะ พี่ Puklook ลองดู สีขาวเหมือนมุกกี้ใช่ไหมคะอ่า
เมื่อเริ่มมาสู่มาจู่ความรักก็ลอยอยู่ตรงหน้านี่แหละคำสุขที่อยู่กับฉันนะไม่จุกวันมีค่าเธอจะรู้ว่ารักฉันนะไม่เคยมีวันพักความรักที่มีให้เธอโดยที่ไม่ต้องมาบอกรัก
แกะเลยแกะ เลยแกะเลยอ่า
แม้หลับฝันคิดถึงเธอตื่นมาก็ขอให้เจอ
กี้ตกใจเสียงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องเอามาลูกไม่เป็นไร
ให้เจอ เลือกกี่ครั้งไม่ชัดใจจะดีแค่ไหนก็ไม่ยอมจะไม่ใช่เธอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะกระปุกกลับมาเข้ากล่องลูก
อยาก
ว้าว สีอะไรเนาะสีอะไรเนาะสีขาวเอาน้องช่วยเชียร์สิ ขาว สีขาว ได้สีขาวเหมือนมุกกี้จริงๆด้วยอ่ะไหนอ่ะมาให้ดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
นี่ตากิ้งสามร้อยหกสิบองศา
อ่ะ
รู้ได้ไง
ไหนขยับมาตรงนี้ อ่ะ
แต่มันไม่ค่อย
ขยับมาตรงนี้ อ่า อ่าได้ตากลิ้งสามร้อยหกสิบองศาได้แบบที่อยากได้เลย อ่าบ๊ายบายก่อนค่ะ อ่า
ตาใครแก่